สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาพ้อกับ สองหนุ่มน้อยครับ สองหนุ่มน้อย ทายาทพระจันทร์เสี้ยวโกโก้ เป็นสายหนุ่มโรงหมี่นะครับ อายุอานามกะ 8 เดือนกว่าๆแล้วครับ เป็นหมาหล่อยาว ทั้งคู่นะครับ ถ้าพี่น้องเคยติดตาม ก็สิจำได้เนาะครับ เป็นสองหนุ่มน้อยที่ แล่นนำก้นกันอยู่นั่นแหละครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วครับ ไก่กระดูกโครงสร้างใหญ่ดีทั้งคู่ครับ พ่อแม่นี่ จ่ายลูกให้โครงสร้างใหญ่ดีครับ กระดูกใหญ่ดี น้ำหนักอยู่2 กิโล 7ทั้งคู่ครับ แต่ตัวนี้สิลอยกว่าจักหน่อยอยู่ ตัวนี้สิได้ลอยกว่าครับ ตัวนี้ก็สิลอยกำลังดีครับ 2 กิโล 7พอดี สวยงามทั้งคู่ครับ เบอร์แข็งดีทั้งคู่ครับผม เป็นหมาหล่อยาว เหลี่ยมดีทั้งคู่ครับ ตีแผลลึก แผลคมดีครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับนะ มีตีหักตีฉักให้เห็นเลยครับ 127ทั้งคู่ครับ แต่ตัวนี้สิได้ลอยกว่าจักหน่อยอยู่ ตัวนี้ก็ ลอยกำลังดีครับ 127น้ำหนักปัจจุบัน 27ทั้งคู่ครับ สวยงามครับผม ก็มากินหญ้าอยู่ในสวนคือเก่าครับ ฝากพี่น้องติดตามเลยด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ในด้วยครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่เข้ามาติดตาม สวัสดีครับผม